เขาหลายหลาย กินอิ่มแล้ว
แต่วันนี้ซ่องอยู่นี่
ต่อเขามา
ลาเอาใส่แน่เพชร
โอ้ ก็ดีใจนะเด้อ
เอาใส่ไข่แน่
เออ
เออเอาใส่ได้ละเอ้ย
นี่ มาร่วมกันแบบความยินดี
พาดรถพาดรถไม่ต้องพูดอะไรดอกมันหลายพาดเลยพาดเลย
ทีนี้เพิ่ม พระเราได้ท่านพบเจ้าเลย
แม่น
พาไปเลย
คนมาท่านในสันเขาอยู่ดิ
สาธุเด้อพระนี้ท่านหลวงพ่อเจ้าใหญ่
โอ้ยเพิ่นมาสันเขาเด้อมื้อนี้เพิ่นยิ้มใจแล้ว
พระพุทธรัตนมงคลมหานี ศาลเจ้าพ่อเมธาศาลเจ้าพ่อเรื่อง
อ่านเลยก็ได้ดอก
ปริธรรมหลวงพ่อพระราชชายามุนีปริธรรมหลวงพ่อ พระราชธรรมโสภณปริธรรมหลวงพ่อ พระวินัยท่อนท่องไปเจนิโย บุรพาจารย์ที่ละละ ไปแล้วก็ขอได้ประสบมาอนุโมทนาบุญยิ่งดีเป็นหลาอำนวยพรให้ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ทุกคนที่มาผูกคอต่อแขนกับพระ พระอาจารย์ อานพระ พยะ ชาตะเมธี ให้ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นโยมโยมยิ่งยิ่งร่ำรวยของก็ไหลมากขึ้นน้ำไม่รู้โยมเด้อ คือตกเถิงหากได้ขาดเถิงร่างสุขเถิงสุขขัง มีสตางค์เต็มถุงแต่ท่านได้ให้เจ้าซี่ลงท่านที่เงินเด้อโยมเด้อ อ่า ท่านน้อยให้ได้หลายท่านหลายให้ขึ้นมาหลายเขาไหลผ่านท่านเขาท่านเขาท่านเขาเด้อ แล้วก็ทานข้าวข้างบนในโยมเด้อกับข้าวเยอะแยะเลยไปวางตรงกลางอาตมาเดี๋ยวเราไปตกแต่งตั้งวางดูสวยมากทุกเด้อ
โอ้ผู้หญิงระวังระวัง
สลา
ระวังเด้อแม่ยามแม่ยิงระวังเด้อเดี๋ยวผมจะขลั่มเด้อ
ระวังเด้อระวังมือเพิ่นเด้อกับมือเฮา
ผิดศีลเด้อ เนี่ย
ผู้ชายบ่เป็นหยังดอก
ไปผูกแขนแล้ว
อืมแม่นอยู่บ่
ท่านอาจารย์เพิ่นที่นี่ อาของที่ระลึกให้เป็นพระ
คือเก่าหั่นล่ะ บวชแล้วเนาะ
สมเด็จ
มาได้กินข้าวบ่โอ้ยหิวคนกินข้าว
เก้าสั้นที่โยมแม่เขาพิธีพุทธาภิเษกแล้วจากกลางก่อนนะ
อย่าเฝ้าอย่าด่วนหลาย
ถ้าพบกิจการไปมีโซเชียลมีเดียจะได้เห็นภาพของตัวเอง
มือเพิ่นช่วงมือเพิ่น ระวัง
เปิดเฟซไปจะเห็น ญาติโยมผูกแขนอยู่ ฉะนั้น ไปในเห็นไฟแดงๆเด้อพี่น้องเด้อแบ่งยี่สิบไปเด้อ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพผู้อยู่ทุกคนเจ้าภาพโต๊ะท่านเจ้าภาพอาหารโยมพ่อโยมแม่ มาจากบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกล คณะสงฆ์วัดบูรพาภิรามโดยการนำของพ่อเจ้าคุณพระสุวาทเลที่เจ้าอาวาสวัดบูรพาภิราม ลูกพาลูกเนียนวัดบูรพาภิรามขออนุโมทนาบุญ ขอบคุณขอบคุณญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง คุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอาเด้อพ่อแม่เอ้ยที่มาร่วมกินร่วมทานมาผูกคอต่อแขนมา ซอยงานบุญงานบวชของสามเณร พระมหา พระนพรัตน์ญาติแม่ที่ในมือนี้ในวันนี้
ท่านบวชอะไรครับ ตามสนอง
ก็ขอให้ญาติโยมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอุดมสมบูรณ์หายเจ็บหายไข้หายป่วยได้โยมเด้อ ดีเนี่ยไหลมาไหลมาตุมาโฮมคุณพ่อคุณแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อ
ขอทางท่านนายอำเภอหน่อยเด้อ
อ่า อย่าลืมทานข้าวกับเอาเรือเพื่อเลย อ่าเรื่องโต๊ะอาหารที่หนาโต๊ะ
ครับ
หลายหลาย
เชิญเชิญท่านนายอำเภอครับ
ขอบคุณพระมหาเถระทุกรูปนะครับที่เมตตา
นายอำเภอ ขอโทษขอโทษ
มาร่วมงานบุญ มาร่วมแสดงความยินดี กับท่านอาจารย์พระนพรัตน์
ขอโทษขอโทษ โอ้ย
พระจากเมธีในครั้งนี้ขอบคุณท่าน พระสงฆ์ทุกรูปนะครับ
เกรงว่าถ้าสึกก่อนแล้วจะไม่ได้ ไม่ได้บวชจับบวชเลย
ขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาไงคุณโยมแม่
เดี๋ยวนะครับ
อนงนพผลของครอบครัวถวาย เป็นเจ้าภาพละหนึ่งหมื่นบาทคุณโยมแม่ ที่เกียงแส่ตังหรือว่าแม่รู้เดชพินกับหนึ่งหมื่นบาทคุณโยมพอ ที่ละจากคุณโยมแม่จำรัดลำผ้ากับอีกหนึ่งหมื่นบาทอาจารย์ญาติโยมจากบ้านเมืองบ้านไทยเด้อ โดยเฉพาะเจ้าภาพต้นกระพึก
เดี๋ยวครับ อันนี้โอเค
คุณโยมพอถาวรคุณโยมแม่มุ่นสุมมาจากบ้านชวะ อำเภอหนองกอกจังหวัดร้อยเอ็ด ไปเฮ็ดต้นของกันร้อนมาก ไปเฮ็ดต้นดอกเงิน ต้นกันละพึก มาสองลังใหญ่ๆสองลังกับลังเบียร์ ลัง โอยชา